สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงวีคูล The New BMW 740d M Sport New Profile โฉมใหม่ล่าสุดปี 2023 ภายใต้รหัสตัวถัง G70 นะคะ ที่เปิดตัวที่งาน Motor Expo นะคะ ปี 2023 ที่เมืองทองธานีค่ะ เปิดตัวที่ราคาตัวรถยนต์ที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard ที่ 6,719,000 บาท เดี๋ยวตามปุ้ยมาดูนะคะ ว่าจะมีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้างตามมาเลยค่ะ ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์ที่ดูหรูหราและก็สง่างามสมกับเป็นเรือธงของค่ายรถยนต์ BMW นะคะ ที่มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ค่ะ Kiddy Grille Iconic Glow ที่มีไฟส่องสว่างยามค่ำคืน รับกับดีไซน์ของไฟหน้ารูปแบบใหม่ที่เป็นแบบ 2 ชั้นนะคะ แล้วก็เป็นไฟ LED ที่สามารถเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัยแบบ Adaptive แล้วก็มีระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติแบบ High Beam เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบ เทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ขนาด 3.0 ลิตร ที่สามารถทำกำลังแรงม้าได้สูงถึง 299 แรงม้าที่แรงบิด 670 นิวตันเมตร และสามารถทำความเร็วนะคะจาก 0 ถึง 100 เพียงแค่ 6 วินาทีค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถที่จะทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ดีถึง 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ล้ออลอย M Aerodynamic ขนาด 20 นิ้วแบบสลับสีนะคะ ซึ่งจะมีคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ยางนะคะจะเป็นยางเรเดียลค่ะ ซึ่งยางคู่หน้าแล้วก็คู่หลังมีขนาดไม่เท่ากันเป็นแบบ mix tire เพื่อให้การทรงตัวแล้วก็การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันนะคะ และจะมีสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะ ที่บริเวณด้านข้างของตัวรถทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ ดีไซน์การตกแต่งบริเวณขอบกระจกนะคะ จะตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา Black High Gloss ทำให้ตัวรถดูหรูหราแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้น และเมื่อเปิดบริเวณฝาถังน้ำมันขึ้นมานะคะ ก็จะมีช่องเติมน้ำมันดีเซลค่ะ แล้วก็ช่องเติมสาร AdBlue ค่ะ เพื่อช่วยลดมลพิษลดควันดำแล้วก็บำบัดไอเสียด้วยค่ะ ที่บริเวณฝากระโปรงด้านท้ายรถนะคะ จะมีสปอยเลอร์สีดำนะคะ ติดที่ทางด้านท้ายรถรับกับไฟท้ายนะคะ ที่เป็น LED แล้วก็บริเวณโคมไฟนะคะ จะตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ รับกับ diffuser นะคะ ที่มีโครเมียมตกแต่งเช่นกันค่ะทำให้ตัวรถดูหรูหราแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้น และบริเวณโลโก้นะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีกล้องมองหลังนะคะ ซ่อนอยู่ในโลโก้ด้วยค่ะ แล้วก็ถัดมาทางด้านล่างนะคะ จะมีปุ่มค่ะที่สามารถสั่งการนะคะ เปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยระบบไฟฟ้าค่ะทำให้เราได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถสูงถึง 540 ลิตรเลยทีเดียวค่ะ สามารถที่จะกดปุ่มบริเวณด้านท้ายรถนะคะ เพื่อสั่งการปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยระบบไฟฟ้า หรือว่าจะสามารถสั่งการนะคะ เปิดและปิดฝากระโปรงท้ายรถจากการกดกุญแจนะคะ รีโมทจากภายนอกรถเพื่ออำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ มีระบบ Contact Lens นะคะ ที่สามารถสอดเท้าค่ะ เข้าไปใต้กันชนนะคะ เพื่อสั่งการเปิดและสั่งการปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยระบบไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูห้องโดยสารทางตอนหลังกันค่ะ และเมื่อเปิดประตูห้องโดยสารทางตอนหลังออกมานะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีม่านบังแดดนะคะ ทั้งสองฝั่งที่ปรับด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ จากหน้าจอ Touch Command บริเวณแผงประตูนะคะ ทั้งสองฝั่งได้ด้วยค่ะ และเมื่อเข้ามานั่งบริเวณเบาะที่นั่งทางตอนหลังนะคะ ตัวเบาะเนี่ยค่ะจะเป็นเบาะหนังเมริโน่นะคะ แบบ Exclusive เราค่ะ ซึ่งจะมีฟังก์ชันปรับนวดผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ระบบระบายอากาศรวมทั้งมีหมอนค่ะ ที่คอยรับต้นคอได้ด้วยค่ะ BMW 740D M Sport นะคะ จะมีสีเบาะภายในด้วยกัน 2 สีค่ะ แล้วก็มีสีรถภายนอกด้วยกัน 4 สีค่ะ ซึ่งรถคันนี้นะคะเป็นเบาะสีมอคค่าค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ในรถสีขาวนะคะ Mineral White สีดำ Black Sapphire ค่ะ และเบาะสีดำนะคะ จะมีอยู่ในรถสี Dravit Grey แล้วก็ Oxide Grey ค่ะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 4 โซนนะคะ แล้วก็บริเวณกึ่งกลางของเบาะที่นั่งทางตอนหลังค่ะ เราสามารถที่จะดึงลงมานะคะ แล้วก็สามารถที่จะวางนะคะ โทรศัพท์เพื่อเป็นที่ชาร์จแบบไร้สายค่ะ หรือว่าจะสามารถที่จะกดนะคะ ทางด้านข้างค่ะ เพื่อเป็นที่วางแก้วค่ะ และสามารถที่จะเปิดนะคะ บริเวณตรงกลางขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเสียบช่องชาร์จ USB Type C ได้ทั้ง 2 จุดด้วยค่ะ ระบบเครื่องเสียง Bowers and Wilkins นะคะ ที่มาพร้อมกับหน้าจอ Theater Screen ขนาด 31.3 นิ้วนะคะ ที่สามารถสั่งการนะคะ เปิดแล้วก็ปิดค่ะ แล้วก็ควบคุมผ่านหน้าจอ Touch Command บริเวณแผงประตูทั้ง 2 ฝั่งนะคะ ซึ่งหน้าจอ Theater Screen ตรงนี้ค่ะ เราก็จะสามารถที่จะเชื่อมต่อระบบ multifunction นะคะ ดูหนังจาก Netflix แล้วก็ฟังเพลงจาก YouTube ได้ด้วยค่ะ หน้าจอ Touch Command บริเวณข้างประตูทั้ง 2 ฝั่งนะคะ ก็จะสามารถที่จะปรับฟังก์ชันนะคะ ควบคุมทีวี ฟังก์ชันโทรศัพท์ แล้วก็หน้าจอ Theater Screen นะคะ รวมทั้งปรับโหมดการขับขี่ My Mode ปรับที่นั่งเบาะนะคะ รวมทั้งปรับม่านค่ะ บังแดดนะคะ ภายในห้องโดยสาร รวมทั้งปรับแสงไฟในห้องโดยสารได้ด้วยค่ะ บริเวณด้านข้างหน้าจอ Touch Command นะคะ บริเวณแผงประตูค่ะ ก็จะมีที่ปรับนะคะ เปิดและปิดกระจกรถค่ะ ล็อกรถนะคะ แล้วก็ปลดล็อกรถ รวมทั้งปุ่มเปิดประตูทางด้านข้างด้วยค่ะ หรือจะสามารถดึงเปิดประตูนะคะ บริเวณด้านล่างลำโพงได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูห้องโดยสารทางตอนหน้ากันค่ะ แล้วเมื่อปุ้ยปิดประตูนะคะ ทั้ง 4 บานจะเห็นได้ว่ามีประตูซับแรงกระแทกนะคะ หรือว่า soft close ด้วยค่ะ และนี่ก็คือกุญแจของ The New BMW 740D M Sport โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้นะคะ เมื่ออยู่ใกล้ๆกับตัวรถค่ะ เราสามารถที่จะกดปุ่มบริเวณด้านข้างมือจับรูปแบบใหม่นี่นะคะ เพื่อทำการล็อกรถค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเอื้อมมือเข้าไปค่ะ เพื่อทำการปลดล็อกรถนะคะ ขณะที่กุญแจอยู่ใกล้ๆกับตัวรถ หรือว่าเราจะสามารถสั่งการเปิดและปิดรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน My BMW จากมือถือได้ง่ายๆด้วยค่ะ เบาะนั่งคู่หน้าและตอนหลังแบบ multifunction นะคะ แต่บริเวณที่นั่งตอนหน้าค่ะ จะมีที่ปรับเบาะนะคะ อยู่บริเวณแผงประตูนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ แล้วก็จะมีระบบนวดผ่อนคลายนะคะ แล้วก็จะมีระบบระบายอากาศค่ะ แล้วก็เป็นฮีเตอร์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีระบบจดจำนะคะ ที่นั่งค่ะได้ทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ บริเวณแผงประตูฝั่งผู้ขับขี่นะคะ ก็จะมีปุ่มที่สามารถเปิดและปิดฝากระโปรงท้ายรถนะคะ แล้วก็สามารถปรับกระจกมองข้างค่ะ ปรับกระจกนะคะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของปรับม่านบังแดดนะคะ รวมทั้งล็อกกระจกรถค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มนะคะ ที่สามารถสั่งการเปิดประตูรถนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็จะมีปุ่มทางด้านล่างค่ะ ที่สามารถเปิดประตูรถด้วยระบบ manual ได้ด้วยค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ M รูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ค่ะโลโก้ M นะคะ ทางด้านล่างของพวงมาลัย แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go แล้วก็ Paddle Shift ด้วยค่ะ มีระบบ Head Up Display นะคะ ที่ตัวรถค่ะจะส่งข้อมูลการขับขี่ไปยังหน้ากระจกรถ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วรถหรือว่าแผนที่นำทางเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบ Driving Assist นะคะ ที่คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นการเตือนที่พวงมาลัยนะคะ Lane Change Warning ขณะที่ขับรถออกนอกเลนนะคะณความเร็วเกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าหากไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมคะ ตัวรถจะทำการเตือนให้ค่ะ Blind Spot นะคะไฟเตือนทางด้านข้างรวมทั้ง City Brake Function ด้วยค่ะ หน้าจอ Curve Display รูปแบบใหม่นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Operating System 8.5 ค่ะ ที่รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ สามารถ touch screen ได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยค่ะ และหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบ Light Cockpit Professional นะคะ ขนาด 12.3 นิ้วค่ะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนสี ปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ได้ตามความต้องการด้วยค่ะ คอนโซลด้านบนบุด้วยหนัง trim การตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ถักด้วยวัสดุสีเงินแบบ M ตัดกับอลูมิเนียมทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น รับกับ Interaction Bar รูปแบบใหม่นะคะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ถึง 15 สี และสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามโหมดการขับขี่ด้วยค่ะ มีระบบ Gesture Control ที่สามารถสั่งการเพิ่มเสียง ลดเสียง แล้วก็เปลี่ยนช่องสัญญาณนะคะ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้ววาดไปบนอากาศง่ายๆเท่านี้เองค่ะ บริเวณคอนโซลกลางทางด้านหน้านะคะ สามารถที่จะวางโทรศัพท์ค่ะ เพื่อทำการชาร์จไฟแบบไร้สายนะคะ wireless charge แล้วก็จะมีที่วางแก้วนะคะ ทางด้านหน้าทั้งสองฝั่งค่ะ ซึ่งบริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา Piano Black ค่ะทำให้ตัวรถดูหรูหรามากยิ่งขึ้น เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะแบบ Sport Steptronic รูปแบบใหม่นะคะ Level Selector ค่ะ ที่มาพร้อมโหมดการขับขี่ค่ะ My Mode ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ระบบ Auto Brake Hold ช่วยพักเท้าขณะขับขี่ เบรกมือไฟฟ้า และระบบช่วงล่างแบบถุงลมแบบ Adaptive นะคะเพื่อให้การทรงตัวแล้วก็การขับขี่ที่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ มีช่องเสียบ USB Type C นะคะบริเวณที่เท้าแขนทางคอนโซลกลางทางด้านหน้าด้วยค่ะ เพดานหลังคาดีไซน์ M นะคะ สี Anthracite ค่ะ ซึ่งจะมี Panorama Glass Roof นะคะ แต่ไม่สามารถเปิดออกได้ค่ะ จะมีเพียงม่านนะคะ ที่สามารถเปิดและปิดได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่มีอยู่ใน The New BMW 740d M Sport โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้สุดยอดมาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทรค่ะ 0968236444 หรือว่า add ไลน์ปุ้ยค่ะ สอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติม แล้วก็นัดหมายทดลองขับกับปุ้ยนะคะ มาได้ที่เครื่องหมายแอดค่ะ PUIBMW @puibmw ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook IG แล้วก็ TikTok ได้ที่ @BMW ปุ้ยเจ้าหญิง BMW ค่ะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ต้องที่เจ้าหญิง BMW อมรเพรสทีเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย